สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดเขานางบวชอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันค่ะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดเขานางบวชนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครนายก ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่บริเวณบันไดทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในมณฑปแห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระไปขอพรกันครับ เยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับช่วงนี้ติดตามกันไปเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระพุทธรูปที่อยู่ในมณฑปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้เราคิดว่า เรามาแล้วนะครับ เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยือนที่ เขานางบวชแห่งนี้นะครับ วันนี้เราก็มาขึ้นเขาก่อนเลยนะครับ เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ที่มณฑปนะครับ ของวัดเขานางบวช ครับสำหรับวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ ดื่มน้ำเย็นเข้าไปเสียงแห้งนะครับ ไม่เป็นไร เราก็จะพยายาม นำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ติดตามชมแล้วก็พี่ๆน้องๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เรามาชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในมณฑปแห่งนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะพระพุทธรูปโบราณเก่าแก่มากเลยนะครับ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาสักการะบูชากราบไหว้กันตลอดทั้งวันเลยนะครับ จะเป็นวันธรรมดาก็ดีหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นวันขัตฤกษ์นี่แน่นเลยนะครับ ครับตอนนี้เยี่ยมชมกันไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไป เยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไป สำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิปเลยครับ ถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เยี่ยมชมบริเวณธรรมชาติตรงนี้งดงามมากเลยครับเป็นภูเขาสวยงามมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับจังหวัดนครนายก ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ วนเวียนอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปบริเวณด้านอื่นต่อไปนะครับ แล้วก็สำหรับวัดเขานางบวชนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ถือว่าเป็นสะพานบุญกันแล้วกันเนาะ ให้กับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์นะครับต้องการทำบุญกับทางวัด เพราะว่าในปัจจุบันตอนนี้ทางวัดกำลังมีการปฏิสังขรณ์โบสถ์ใหม่อยู่นะครับเพราะว่าหลังคาโบสถ์แล้วก็บริเวณโบสถ์เนี่ยชำรุดไปเยอะ ก็เพื่อเป็นการบอกบุญเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับท่านใดมีความสนใจก็เดินทางมาร่วมทำบุญได้ทุกวันที่วัดเขานางบวชนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราได้สืบทราบมากับทางหลวงพ่อนะครับ ที่อยู่ที่วัดนี้นะครับ ท่านก็บอกว่าก็ใช้ปัจจัยอยู่หลายล้านนะครับ มีการปฏิสังขรณ์ใหม่ อาทิเช่นบนหลังคาแล้วก็ภายนอกรอบโบสถ์นะครับจะมีการ ปรับปรุงนะครับซ่อมแซม นะครับมิฉะนั้น วันนี้พวกเราขอเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมนะครับท่านใดมีความประสงค์ต้องการทำบุญกับทางวัดเพื่อเป็นการบำรุงวัดและเป็นการบำรุงอนุรักษ์พระพุทธศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับไม่ฉะนั้นมาร่วมกันทำบุญนะครับ บริจาคทรัพย์เพื่อเป็นการปฏิสังขรณ์โบสถ์ ให้สืบต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดเขานางบวชแห่งนี้นะครับ เราก็ไปเดินเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดก็มีต้นไม้ร่มรื่นนะครับ แล้วก็บริเวณวัดก็สะอาดดีเลยนะครับ เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมขึ้นมาไหว้พระที่บนดบแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะลงไปข้างล่างกันนะครับติดตามกันให้จบคลิปนะครับ สำหรับพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ที่มณฑปแห่งนี้นะครับเป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับ ก็มีอายุมากมายเลยทีเดียวแหละนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนมาบนบานศาลกล่าวก็สำเร็จกันนะครับบางคนมีความทุกข์บางคนมีความเดือดร้อนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับเพราะว่าบางคนบอกว่ามาบนบานศาลกล่าวเสร็จแล้วก็สำเร็จกันนะครับ บางคนก็ มาขอเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่การงานการเงินให้ชีวิตครอบครัวดีนะครับชีวิตมีความสุขก็สำเร็จกันจริงๆเลยนะครับ เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่บริเวณรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ก็เป็น รอยพระพุทธบาท เป็นลักษณะแบบโบราณโบราณเลยนะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปโบราณเก่าแก่มากเลยครับก็มีพี่น้องปิดทองกันอย่างหนาแน่นเลยนะครับปิดทองกันเยอะมากเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ พญานาคที่อยู่บริเวณบันไดทางขึ้นนะครับ เป็นพญานาคลักษณะ คือทอดหางขึ้นไปบนเขานะครับ ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและเยี่ยมชมมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ค่อยๆไปกันนะครับเดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆไปกันหลายๆที่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมไป ที่บริเวณโบสถ์ของวัดด้วยนะครับ ก็ในขณะนี้กำลังจะมีการปฏิสังขรณ์กันใหม่อยู่นะครับ สำหรับนาคราชนี้นะครับเป็นลักษณะนาคราช7 เศียรนะครับอยู่ที่บริเวณบันไดทางขึ้นด้านซ้ายและด้านขวา สวยงามมากเลยครับ ก็เป็นลักษณะตนใหญ่มากเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสนะครับก็ลองเดินทางกันมาที่จังหวัดนครนายกแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเลยมาที่วัดเขานางบวชแห่งนี้นะครับบริเวณวัดตรงนี้ก็สามารถจะเที่ยวได้ถึง 2-3 วัดติดๆกันเลยนะครับ เพราะว่าวัดเขานางบวชนี่ก็มีประวัติอย่างมากมายเลยนะครับที่ บนเขาก็มีศาลของเจ้าแม่อยู่นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่ามี พี่น้องประชาชนเนี่ยมากราบไหว้มาขอโชคขอลาภแล้วก็ได้กันที่ตรงนั้นนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆตอนนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับที่กำลังจะมีรายการปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมกันใหม่อยู่นะครับก็เพื่อเป็นการบอกบุญให้กับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับท่านมีจิตศรัทธาแล้วก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับ ก็ติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับเดี๋ยว ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนอีกนะครับสำหรับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาไหว้พระทำบุญกันนะครับแล้วก็มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่เล็กน้อยนะครับเดี๋ยว เรามีโอกาสเราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมให้ทั่วเลยนะครับ วันนี้เราก็เยี่ยมชมกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราพบกันอีกนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ ติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันอีกนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ ชื่นชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยกับทางวัดไปในตัวเลยนะครับเป็นการร่วมบุญกันสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับพวกเราก็จะอำลาพาจากไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ เป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับ เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ บริเวณหน้าโบสถ์นี้ก็มีพระพุทธรูปนะครับด้านซ้ายด้านขวาอีก2องค์นะครับที่อยู่บริเวณรอบนอกนะครับ สำหรับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่ วัดเขานางบวชแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นรายการบุญกันแล้วกันที่ได้ร่วมบุญกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้